สวนล้านก้าวฟาร์มจะนำท่านมารู้จักกับแคดตัสนะคะ เห็นแล้วจะหลงเสน่ห์นะคะ เพราะว่าแคดตัสจะมีรูปทรงแปลกๆน่ารักน่ารักนะคะ เป็นต้นไม้เล็กๆค่ะ แต่ว่าเขามีเสน่ห์อยู่ในตัวเองนะคะ ทำให้ผู้เลี้ยงดูหลงไหลได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นไม้ประดับนะคะ วางบนโต๊ะทำงานก็ได้ หรือจะจัดเป็นตกแต่งสถานที่ ก็ได้นะคะ จะเป็นไม้เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ที่สวนล้านก้าวฟาร์มเราก็รับแคคตัสเข้ามาอยู่เป็นปีเหมือนกันนะคะ กว่าจะเลี้ยงเขาได้ขนาดนี้นะคะ ค่ะ จากต้นเล็กๆที่เราเห็นนะคะ ที่เราเห็นนี้ อันนี้คือการเราแยกขยายออกมานะคะ ก็จะมีติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ว่าเราก็ไม่ย่อท้อค่ะ ค่ะต้องเลี้ยงดูเขาต่อไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเสน่ห์และรูปทรงแปลกๆนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเราเห็นปุ๊บเราก็จะหลงไหล ในความเป็นรูปทรงแปลกๆของเขานะคะ ที่สวนล้านก้าวฟาร์มจะมีแคคตัสนะคะ อยู่ หลากหลายด้วยกันนะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ จะเป็นแปลกๆแบบนี้นะคะ รูปทรง หลากหลายสายพันธุ์ แต่ถ้าให้ บอกรายละเอียดทั้งหมดก็คงจะไม่หมดนะคะ เลยทีเดียว วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาให้รู้จักซะก่อนนะคะ เราจะมีคลิปที่แคคตัสโตขึ้นกว่านี้ มาให้ท่านได้รับชมอีกนะคะ อันนี้เราก็ขอเวลาเลี้ยงดูเขาซะก่อนนะคะ มาดูกันว่าคลิปต่อไปถ้าเขาโตขึ้นกว่านี้จะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำนะคะ แคคตัสสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ เราอาจจะไม่มีครบทุกสายพันธุ์ แต่ว่าเราจะมี สายพันธุ์ที่เราชอบแล้วก็ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ มา ให้ท่านได้รับชมก่อน นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อย่างที่เราเห็นนะคะ อันนี้เรานำมาเสียบนะคะ เสียบเป็นปีเหมือนกันค่ะ กว่าเขาจะออกลูกเล็กๆเห็นไหมคะ เขาจะมีลูกเล็กๆด้วย นะ ค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาทนุถนอมเลี้ยงดูพอสมควรนะคะ กว่าเขา จะติดแล้วก็เป็นต้นที่โตขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ เรียกว่าเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์ค่ะ ทำให้เราหลงไหลได้เหมือนกันนะคะ สวนล้านก้าวฟาร์ม จะนำเสนอต้นไม้ดีมีมงคลในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สวนล้านก้าวฟาร์มด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ